โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Battle Cat กันอีกรอบหนึ่งนะ เกมนี้ก็คือเราเล่นไปถึงช่วงไหนแล้วกดเข้าไปดูก่อนเราจะมาเล่นด่านที่แค่ออกบอกด้วย ไปเล่นก่อนเลยนะสำหรับตอนไปเล่นนอกรอบมาก็จะมีอ๋อรู้แหละว่ามีอะไรเปลี่ยนไป ปิดซาวเสียงไว้ โอเค เพราะตอนนั้นรำคาญเสียงเลยปิดไว้ โอเค เราก็จะตบยานนี้อย่างว่องไวนะ ด้วยตัวใหม่ของเรานินจาแคท นินจาแคทลุยเดี่ยวเลย ลุยเดี่ยวเองก็ชนะอัพมาเยอะ เล่นนอกรอบ แต่เล่นด่านเดิมๆเพราะจะเก็บเหรียญตา เกมนี้ต้องเก็บเหรียญตาแต่ละด่านนี้เป็นเลเวลตันเลย เพื่อจะได้ให้ประสิทธิภาพของขอลดเสียงเถอะโอเค อย่างนั้นก็ชนะนินจาโหดอยู่แล้ว ไปเล่นนอกรอบมานี่ของฟูก็เยอะเลย เงินแต่ก่อนคือผลิตช้ามากนี่เทอร์โบ level max เร็วมาก เสียดายไม่ได้ XP โอ้ยมี XP 10,000แล้วมาอัพดีกว่า อัพเป็นนินจาดีไหมนินจาร่างสองเหรอ อุ้ยนินจาอัพแค่สองครั้งก็น่าจะหมดแล้ว อัพเป็นนี่กว่าแคทเราเหลือมาแคทดึงเยอะมากอันนั้นเรามาสุ่มอันนี้ก่อนเป็นกระสปองไหนดูซิได้ปืนเลือดของปืนใหญ่อย่างนั้นเหรอโอเค ตอนนี้ก็เปิดอันนี้ด้วย ดวง legendary ลงไม่น่าได้ มันไม่ก็มี 10,000 XP ก็ไม่ถือว่าแย่ ตัวดีเลยดีกว่า อัปเกรดมัชโชแคทให้เป็นมัชโชแคทหรือสิเปลี่ยนร่างเป็นมัชโชใช่ไหมแค่อ่านถูกบอกด้วย โอเค เราจะต้องมาอัพ XP เลเปกเรายังอัพไม่ได้นะ เราไปเล่นต่อกับด่านต่อมารี XP ไวเกินไป โอ้โห แล้วคือเรามาดูตัวที่เราอัพไป <laughs> ปกติเป็นแมวเฉยนี่กลายเป็นแมวมีแขนเหรอ บ้านะ กดอัพเงินไปเลย เราจะดูความแข็งแกร่งของเจ้าแมว ขยาย โอ้โห เดินช้าจังเลย น้องขาสั้น ขนาดขายาวเดินช้าเลย กัดสองรอบเด้ง โอเค ดูเหมือนมันจะช้าไป ซื้อทุกอันเลย ซื้อตระกูลแรกๆมาใช้ก่อน โอเค เดี๋ยว กัดไปเรื่อยๆถึกขึ้นมากเลยเนี่ย อ้าว พูดถึกขึ้นมากมันเด้ง แต่เพิ่งเด้งสิ โอเค เราก็จะไปเล่นนอกรอบเหมือนเดิมนะ ถ้าเราเล่น ครบ จำนวนของด่าน ไปปลดล็อก talent มันคือ talent เป็นอุปกรณ์พิเศษแล้วกัน ไว้ปลดล็อกเพื่อให้ได้เอฟเฟกต์ต่างๆ โอ้โห คนจะไปเยอะจัง ซอมิวนี่แหละตัวโหด อูเบอร์ ตัวอูเบอร์เรา เปิดนอกรอบมานะ ตอนนั้นมีตัวไม่เอา ก็ลองเปิดดู ได้ตัวดีอยู่ ตัวนี้คือมี skill เป็น ฝึกต่อเอเลี่ยน แล้วก็ตีแหละ ตีเอเลี่ยนแรง ไม่มีการวับ แล้วก็ตีเป็น single attack โอ้โห ขนาด โอ้ยนินจา ซอมิว หั่นคนได้เป็นชิ้นๆ เลเวลตันแล้วอะ แล้วเงินคือ max อยู่ที่ 2,000 เราต้อง รีบไปอัพ รีบมาเก็บเหรียญตา แล้วเพราะเหรียญตาของช่วงนี้คือการเพิ่ม max เงินยังไงล่ะ อุ้ยแมวตัวใหม่แมวตัวใหม่ ได้แมวอะไรเอ่ย แมวอะไรเอ่ย อุ้ยคาวแคท โอ้ซื้อคาวแคทมา ไม่ เอ้ยเดี๋ยวปลดล็อกคาวแคทก็เลยนี่มา ปลากระป๋อง5อัน ปลากระป๋อง5อัน ปลากระป๋องอะไร โอเค แล้วก็เล่นกันต่อเลยกับด่านที่ 4 ด่านนี้ต้องเจอบอสแน่ๆ ไม่รู้คลิปสั้นคลิปยาวแล้ว ถ้าคลิปสั้นเราจะเอาเป็นปั๊มไอ้นี่มาแล้วกัน วิธีการฟาร์มเหรียญตรา เอาลืมปล่อย เราก็รอต่อไป อันนี้โชคดีที่มันเล่นแค่4ด่านนะ ถ้าจะไม่ผิดไปดูก่อนหน้าแล้ว มันเล่นแค่4ด่าน มันก็ จะสามารถปลดล็อก talent max เงินเพิ่มขึ้นได้ สูงสุดได้เป็น 3,000 หรือเปล่า นี่เอา Sawmill มาเล่นด้วยเลยเนี่ย แกดู Sawmill เลย โอ๊ยคนออกมาเยอะคนออกมาเยอะส่งนินจาเพิ่ม ส่งเลคแคทด้วย damage แรงอยู่แต่ไม่ค่อยได้อัพเลย อ้าวเจ้านี้แอดแคทต้องมาแล้วกับนินจาตีสีแดงแรง แล้วก็ถึกต่อสีแดง 50% ตีแรงขึ้น 50% นี่แหละ ถึงไม่มีจุดเด่นแบบแน่ชัดว่าตีแรงหรือตีเบาก็ยัง ดี ใช้แบบง่ายๆอุ้ยได้เหรียญตามาด้วยเหรียญตาขั้นตันป่ะน่ะ ได้ธงมา อัพ XP สิ่งเดียวที่เราจะอัพนั่นเอง ในช่วงนี้ ให้มันเลเวลตันก่อนมันจะฟาร์ม XP ง่ายมากขึ้น เรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเราได้เหรียญตาอะไรเฮ้ยระดับสีทองเอาเดี๋ยว เอาเราต้องเล่นอีกด่านหนึ่งเหรอ ใช่ไหม อันนี้ก็ด่านสุดท้าย งั้นก็ขอไปดูโฆษณาแล้วตัดมาเลยกันโอเคเราก็ได้พลังงานมาแล้ว เราก็จะมาเล่นด่านนี้แต่ก่อนหน้านั้นโอเคเล่นเลยแล้วกัน กะว่าจะอัพตัวละครแต่ดู XP อีกทีหนึ่งเลยแค่ 3,000 เอง แน่นอนสุดเราคือการอัพเลเวล เราต้องเล่นกับมัชโชเลย มัชโชแคทนายต้องเสกมาเยอะเลย ฉันอยากอัพแทงแคทเป็นวอลแทงจังวอลแทง วอลแทง แทงน้ำเหรอ ให้มาโชว์ถ่วงเวลาไปก่อนมาโชว์3ตัวถ่วงเวลาได้แน่นอน กัดงูแค่2ครั้งก็เด้งแล้วมี2ตัวกัด2ครั้งคนละครั้งก็คือเด้ง มีซอบิวก็เป็นเรื่องง่ายทันที สำหรับ การสุ่มเนี่ยคือว่าซอมิวมันเป็นตัวที่ดีนะ แต่อีกตัวหนึ่งที่ดีเลยก็คือเซิร์ฟแคทถ้าใครได้เซิร์ฟแคทคือช่วงแรกเล่นง่ายแน่นอน ที่ชมพูไม่รู้มันชื่ออะไรแต่ว่าขี่เซิร์ฟมันก็รู้ว่าเซิร์ฟแคท ถ้าใครรู้ชื่อมันว่ามันชื่อว่าเซิร์ฟแคทตรงๆหรือว่า ชื่ออะไรก็อ้าวฮิปโปฮิปโปนะออกมาทำไม นี่แน่ซอยบ้านซอยบ้านซอยบ้านมาซอยบ้านไม่ได้ เฮ้ยทำไมซอยบ้านไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเสกซอมิวตัวที่2มาก่อน ไปซอมิวเด้งครั้งเดียว มันไม่ใช่งานยากง่ายแล้วสิ เสกวอลแคปมาด่วน ต้องเสกมิชิวมา ต้องเริ่มเสกมิชิวมาใช้ ตอนนี้ไม่สามารถใช้เทคนิคไม่จริงจังได้ต้องรีบเสกทุกตัวมาใช้ คูลดาวน์คือช้ามาก นี่ไงชนะสิ ผมไม่ได้เลยอะ quest เสร็จด้วย ได้อีก20กว่าฟอง ตู้ใหม่มายัง ไม่อยากสุ่มตู้นี้เลยเอาเป็นตู้สีขาวดีกว่า ไหนดูซิว่าเราต้องเก็บด่านไหนบ้าง ที่แน่เราต้องเก็บด่านเมื่อกี้แล้วอีก2ด่านหลัง เพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็ หรือเราจะใช้อันนี้งั้นไปเล่นด่านอีเวนต์ดีกว่า มันจะมี2ด่านคือด่านนี้กับด่านอีเวนต์ด่านอีเวนต์เอาเอ้ยกดผิด แต่ไม่เป็นไร มาอัพ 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 XP นี่ ปลดล็อกแมวใหม่ด้วยอะไรอีก Sumo Cat อ๋อแล้วใช่ Flower Cat เนี่ยสามารถปลดล็อกโดยการเปิดนี้ได้ ให้ครบ100ครั้งภายใน1นาที สำหรับคนที่ไม่รู้โอ้โห เอ๊ะด่านนี้คือด่านอะไรเอ่ย อ๋อด่านเก็บแมลงอันนั้นเล่นเลยดีกว่า ด่านเก็บแมลงก็เป็นอีเวนต์ของเจ้าเหรียญแมลงที่เรา ได้แหละ ไม่รู้ใครโหลดไปแล้วยังมีอีเวนต์แมลงอยู่ไหม โอ้โห อีเวนต์แมลงมันเป็นระดับ2นี่นะลืมไป มันก็เลยแมวก็เลยแพงขึ้น หรือมันคือระดับ3น่าจะเป็นแค่ระดับ2แหละ เอานินจาแคทไปก่อน ฟันบ้านมัน ฟันบ้านฟันบ้านฟันบ้าน กดพวกมิชิวไปใช้พอ แต่ด่านนี้มันเป็นเสียงจิ้งหรีดอะ เป็นด่านของอีเวนต์แมลงเนาะ มี พวกด้วง อีเวนต์ของการสุ่มอันนี้โอ้โห XP อย่างน้อยได้เป็นเบสอะไรสักอย่าง แล้วเราก็จะเล่นอีเวนต์ไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ย ต้องรอกี่ ต้องรอ3ชั่วโมงถึงอีเวนต์และอันนี้ก็จะเล่นไม่ได้เหรอ ใช่ไหม ไม่เล่นได้แต่เรา ไม่เสีย XP กับตรงเนี้ย เล่น tower อุ้ย tower นี่ไม่อยากเล่นเลยมันกิน XP เยอะ S พลังงานเยอะนั้นก็ ไปโหมดปกตินะ งั้นเรามาดูดีกว่าว่าเซตต่อไปจะใช้กี่ แล้วก็ เราจะมาเก็บเหรียญตาแล้วกันนะ เมื่อไม่มีอะไรทำเราก็จะเก็บเหรียญตา ลบอันนี้ทิ้งก่อน เก็บเหรียญได้ โอ้โห อัดมาแค่13 นาทีเองอะ sawmill เนี่ยต้องได้แล้ว โอ้โห น่าจะไปอัพไอ้นี่ก่อน ต้องได้แล้ว sawmill จัดการด้วย unit เดียว จบแน่นอน อันนี้ไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยจะต้องชอบเอาแค่ unit เดียวไปเก็บ ไม่รู้อะเพราะมัน drop คือ ตอนเก็บคือจะชอบทำสามอย่างคือหนึ่งเก็บให้ไวที่สุด แล้วก็ใช้ unit เดียวในการผ่านด่าน แล้วก็ใช้ unit เยอะๆในการผ่านด่าน แปลกดี มันได้เหรียญแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ถ้าเราได้เหรียญไม้ก็เพื่อมีการเปิดว่าเราก็จะเพื่อเป็นการเปิดว่าเราก็จะเร่งคลิปวิดีโอ โอเค ดูท่าน่าจะต้อง โอ้โห นานไปไหม โอเค อัพให้มันตันไปก่อน เราจะมาอัปเกรดแล้วเก็บนอกรอบแล้วกัน เก็บในคลิปน่าจะใช้เวลานาน โอเค นั้นก็ น่าจะต้องแล้ว แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้บาย